ยาฮูเจ้านายดีใจจังเลยนะอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงเทศกาลปีใหม่แล้วแหละ ใช่แล้วล่ะเหมียววันนี้ฉันก็เลยนัดเพื่อนมา dance กระจายกันที่ร้านอาหารแห่งนี้น่ะ สนุกมากๆเลยค่ะพี่
อะไรกันพวกเธอทำอะไรเนี่ยพวกเธอไม่ได้สังเกตรอบร้านเลยใช่ไหมว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นน่ะ
อะไรเหรอ
นี่พวกเธอไม่รู้จริงๆเหรอ
อะไรน่ะ
ก็ดูรอบๆสิเธอไม่เห็นจริงๆเหรอ
เห็นอะไร
นั่นไงนั่นไง
นั่นมันอะไร เดี๋ยวหนูขอพิสูจน์กันนะคะ อ้าว my god
นั่นก็คือสิ่งที่ฉันจะเตือนพวกเธอไงล่ะมันคือ
มันคืออะไร
ฉี่หนูร้านนี้มันเต็มไปด้วยฉี่หนู
ไม่นะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster นะคะและตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองค่ะวันนี้นะคะพี่ซีจะพาน้องๆเนี่ยไปผจญภัยในร้านอาหารที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
เจ้านายเหมียวกลัว
ไม่ต้องกลัวนะเหมียว
<coughs> คุณครับอย่าไปนะครับ
เป็นอะไรนะ
ผมอะไปมาหลายรอบแล้วเฟรนช์ฟรายนั่นมันช่างอันตรายเหลือเกินตรงนั้นไม่ใช่ทางออกและตรงนั้นก็ไม่ใช่ทางออกนะครับคุณ
พี่คะเอายังไงดีคะพี่ เอายังไงดี เราคงต้องลุยไปละเหมียวไม่ต้องกลัวนะมันก็แค่เฟรนช์ฟรายยักษ์ ไม่นะเมื่อกี้นี้ใครตายน่ะ เหมียวว่าเฟรนช์ฟรายเนี่ยมันอันตรายสุดยอดเหมียวบางทีมันก็ไม่น่าจะอันตรายอย่างที่คิดเห็นไหมเราผ่านมาได้แล้วเนี่ย เอ๊ะแต่เมื่อกี้เหมียวเห็นเพื่อนตายไปต่อหน้าต่อตาเลยแล้วนี่คืออะไรน่ะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อแฮมเบอร์กนะเหมียว นั่นไงอุ๊ยมีรถทะลุด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าร้านแห่งนี้นะคะจะโดนรถชนนะโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะโอ้โหเจ้านายอันนี้มันอะไรมีรูเหมียวให้ตายเถอะเธอไม่รู้จักเหรอนี่มันคือโดนัทไงเราเคยเล่นด่านสร้างโดนัทไปแล้วนะคะใครยังไม่ดูเนี่ยก็ไปดูย้อนหลังได้เลยนะฮึบตอนนี้เราก็มาอยู่ในวอฟเฟิลหรือเปล่า เหมียวว่ามันคือขนมรังผึ้ง เหมียวที่มันมีข้าวโพดข้างในใช่ไหม น่าจะใช่นะ พี่คะเรารีบไปจากที่นี่กันดีกว่าค่ะ เร็วแม่หนูตามฉันมาเลยฉันจะนำไปเองนะ พี่คะเร็วๆเข้าที่นี่มันช่างอันตรายเหลือเกินโอเคค่ะอุ๊ยตอนนี้นะคะพี่ซีกำลังเดินผ่านไอศครีม น่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่แล้วก็รสช็อกโกแลตแล้วก็รสอะไรนะเหมียวสีขาวๆ เหมียวว่าน่าจะเป็นรสนมฉันว่าน่าจะเป็นรสกะทินะ
เอ๊ะเจ้านายละแท่งนี้มันคือแท่งอะไรนะ
น่าจะเป็นหลอด
ไม่น่าใช่
ดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะมันจะเป็นถังไอศครีมนั่นเองค่ะโอเคพี่ซีผ่านประตูเข้ามาแล้วนะคะแล้วเราก็มาเจอแฮมเบอร์เกอร์จิ๋วกับจิตริดน่ารัก
เจ้านายระวังตกนะ
โอ้โหตอนนี้มาเจอป๊อปคอร์นค่ะโอเค save ก่อนเดี๋ยวเวลาลุยแล้วเหมียวโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะขอตั้งสติแป๊บฮึบเรียบร้อยค่ะกระโดดฮึบเรียบร้อยนะคะเราผ่านมาได้แล้วละเหมียวซัง
มอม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 อร่อยจังเลย
พี่คะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่คะเอาไงดี เจ้านายเอายังไงดีล่ะ
เหมียวฉันว่า เราจะต้องหนีจากที่นี่
เพื่อนตายอีกแล้ว
ไม่เป็นไรนะเหมียวซังโอเคค่ะตอนนี้นะคะต้องได้เวลาย่องเบาไปแล้วฮึบ save ก่อน save ก่อนเร็วน้องๆตามมาเร็วเบาๆนะคะเบา
ๆเจ้านายเลยเสียงดังนะ
เหมียวอย่าโวยวายไปสิ หุยเด็กคนนั้นนะคะน้ำลายไหลย้อยมาก
งำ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 ย่อยจังเลยอยากกินเธอ เอาไงดีเจ้านาย
เบาๆเหมียว โอเคตอนนี้นะคะเราจะผ่านน้ำลายนี้ไปค่ะแล้วข้างหน้ามันมีประตูพี่ซีจะเข้าไปทางประตูนะคะ โอเคตามมาเร็วน้องตามมาเร็ว พี่คะรอหนูด้วยโอเคน้อง
งำงำงำ ฉันเห็นอะไรแวบๆ
เราโดนดูดเข้ามาอีกแล้วหุยเหมียวไม่ได้การแล้วแหละถ้าเราอยู่ตรงนี้นานนะคะเราต้องโดนย่อยอื้อหู โอ้ my god อะไรเนี่ย พี่คะหนูอยู่นี่เราโดนดูดเข้ามาในปากมันแล้วล่ะค่ะเอาไงต่อดีคะพี่
เจ้านายเราหนีจากที่นี่กันเถอะ นี่เธอก็โดนดูดมาเหมือนกันเหรอฉันก็โดนดูดมาแต่ฉันจะปักหลักอยู่ที่นี่
โอ้โหตอนนี้นะคะพี่ซีก็ไต่ขึ้นไปข้างบนไม่รู้ว่าส่วนนี้มันคือส่วนไหนของร่างกายเด็กคนนั้นนะคะพี่คะเร็วเข้าอ้าวน้องคนนั้น พี่คะหนูโดนกินแล้วหนูก็โดนกินเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่าโอ้โห ตอนนี้นะคะอะไรก็ไม่รู้เต้นตุบๆอยู่อะ
น่ากลัว
เหมียวไม่ต้องกลัวนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค ตอนนี้นะคะเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ค่ะฮึบ กระโดดข้ามอันนี้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> กระดูกอ่อน
ไม่ระวังอีกแล้ว
เหมียวฉันขอโทษ บางทีนะคะการเล่น Roblox เนี่ยมันก็ผิดพลาดกันได้นะฮึบด่านนี้ต้องขอบอกกันเลยนะคะว่าเป็นด่านที่ค่อนข้างจะยากนะสำหรับพี่ซีนะคะเพราะว่าตายหลายครั้งมากยิ่งเฉพาะตอนที่เวลากระโดดนะคะจาก เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยคอหอยหลอดอาหาร <laughs> ช่างมันเถอะอุ๊บ อึ๊บเดี๋ยวก่อนตรงนี้ขอผ่านไปก่อนฮือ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 ยาฮู ต้องมีสตินิดนึงนะคะ โอเคโอเคโอเค เรียบร้อย พี่ซีตายบ่อยมากนะคะสำหรับด่านที่เป็นด่านของหลอดอาหารนะคะตอนที่ผ่านช่องคอมาใช่ไหมกระโดดปุ๊บ กว่าจะกระโดดลงไอช่องเล็กๆนั้นได้นะคะ ตายบ่อยมากเลยอะ
ไม่เป็นไรนะ แต่ตรงเนี้ยเจ้านายไม่น่าจะตายได้ง่ายๆเลย
เหมียวขอโทษที <laughs> โอเคตอนนี้มาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ สติจงอยู่กับตัว มันก็เป็นแค่ หลอดดูดน้ำค่ะ
วิกหลุดเลย
เหมียวไม่ใช่แค่วิกแขนก็หลุดด้วย
เจ้านายอ่ะ
โอเคเอาใหม่ใจเย็น นี่มัน <laughs> ง่ายๆเองนะเนี่ย
เจ้านายด่านนี้มันต้องมีสตินะ
โอเคสติจงอยู่กับตัวค่ะ ความพยายามโอเคผ่านเรียบร้อยไม่น่าจะตายได้ง่ายๆ มัวแต่เมาส์ฮึบฮึบฮึบกระโดดก่อนค่ะตั้งสติ <laughs> เวลาด่านอย่างนี้ต้องกระโดดก่อนฮึบโอเค เรียบร้อย ฮึบฮึบฮึบ
เจ้านายแล้วน้องๆล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเหมียวโอ้โหนี่ไงนี่มันเด็กยักษ์นะคะที่เราผ่านมาได้เรียบร้อยแล้ว
เจ้านายเราไม่ได้ออกมาทางนั้นใช่ไหม
อาจจะไม่ใช่นะเหมียวเราอาจจะออกมาทางรูขุมขนน่ะ
อย่าไปมองเขาเลย
เปล่าฉันมองหาเด็กๆน่ะ
น้องๆอยู่ไหน
ใครจะไปรู้ละเหมียวตอนนี้เราไปกันก่อนนะคะ โอ้โหนี่มันตะแกรงทอดเฟรนช์ฟรายนะคะเนี่ยฮึบพี่ซีต้องกระโดดข้ามเฟรนช์ฟรายอันนี้ต้องกะให้ดีค่ะ ไม่งั้นนะคะต้องตกไปน้ำมันแน่ๆเลย ฮึ โอเคผ่านแล้ว save ก่อน save ก่อนอึ๊บ
เอ๊ะนั่นมันแฮมเบอร์ก
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ กระโดดค่ะโอเคด่านนี้ไม่ยากนะคะ ฮึบ ฮึบฮึบเรียบร้อยค่ะ
เจ้านายนี่มันบาร์บีคิวใช่ไหม
ฉันว่าน่าจะเป็นบาร์บีคิวเน่านะ ดูจากสีแล้วเนี่ยไม่น่าจะสดใหม่ โอเค อุ๊ยเรามาถึงลานจอดรถแล้วค่ะ
เจ้านายเมื่อไหร่จะถึงข้างนอก
อุ๊ยดูเหมือนว่าพี่ซีจะต้องข้ามน็อตเหล่านี้ไปนะคะโอ้ย ดูรถสิคะสวยสดงดงามมากเลยโอเคข้ามประแจไขควงอะไรสักอย่างนี้ไปก่อนฮึบน็อตเอาไปข้ามไปค่ะ อึ๊บเรียบร้อยโอ้โหน้ำมันเครื่องนะคะกระจัดกระจายมากเลยโอเคเราออกมาตรงถนนแล้วล่ะ อุ๊ยเหมียวดูเหมือนว่าเราน่าจะผ่านหรือเปล่าอึ๊บอึ๊บ
เปิดไม่ได้
โอ้โหเหมียวใจเย็นใจเย็น หุยนี่นะคะก็เป็นร้านอาหารที่เราเข้าไป
ยาฮูในที่สุดเราก็ออกมาได้แล้วนะเจ้านาย
ใช่แล้วล่ะเหมียวโอเคค่ะถ้าชื่นชอบแบบนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ตามลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครเลย
ใช่แล้วล่ะอย่าลืมกดแชร์ให้เหมียวด้วยนะ แบ่งปันให้เพื่อนๆดูไปก่อนละ
ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เจ้านายเราไปตามหาเพื่อนกันเถอะ
โอเคเหมียวไปกันเลยดีกว่าน้องๆอยู่ไหนพี่มาช่วยแล้ว
ไม่รอดอีกแล้ว
ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะน้องๆคนไหนเนี่ยอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้นะคะตามลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยน่ารักสุดๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะจุ๊บๆ
เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้เป็นเพื่อนกับเหมียวไงกดเลยกดเลยดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้อย่าลืมกดเป็นเพื่อนกับเหมียวนะมาเป็นเพื่อนกันเถอะ